เรากำลังเดินทางเข้าสู่การเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่นะคะ การเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่ก็คือเราจะมีการเล่าเรื่องว่าในจังหวัดกระบี่เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคใต้นะคะ ที่มีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ รวมถึงเครื่องปั้นดินเผาและภาชนะดินเผา โครงกระดูกมนุษย์เหล่านี้รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับนี่ค่ะ เราน่าจะคุ้นๆกับคำว่าพื้นที่คลองท่อม เพราะคลองท่อมจะเจออะไร คลองท่อมเจอลูกปัด ลูกปัดที่เกิดขึ้นพวกนี้มีความเชื่อว่าเป็นการเดินทางการติดต่อค้าขายที่เข้ามาทำการค้ากันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกระบี่ก็จะมีการจำหน่ายของที่ระลึกหรือเครื่องประดับที่มาทำมาจากลูกปัดนะคะ และที่ตั้งชื่อว่าลูกปัดคลองท่อมเพราะโดยสมัยก่อนมีความเชื่อว่าลูกปัดเหล่านี้เจอเยอะมากบริเวณคลองท่อมหรืออำเภอคลองท่อมในปัจจุบัน ถ้าพูดถึงอำเภอคลองท่อม พูดถึงคลองท่อมนึกถึงอะไรอีก นึกถึงวัดคลองท่อม นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนสนใจทางประวัติศาสตร์สามารถไปเยี่ยมชมได้ เพราะสิ่งที่จัดแสดงโชว์ในพิพิธภัณฑ์วัดคลองท่อมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นของโบราณมีอยู่จริง มีการจัดนำแสดงโชว์ไปทุกครั้งไปกี่ครั้งก็จะมีความตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีด้วยเหรอแบบนี้เป็นความน่าตื่นเต้นมีโอกาสก็ลองไปเยี่ยมชมดูนะคะ นอกจากของประดับแล้วสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ก็จะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ โครงกระดูกโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าแน่นอน จังหวัดกระบี่เมื่อมีถ้ำก่อนหน้านี้ที่เราคุยกัน ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีซากมนุษย์อยู่ เราจะเรียกกลุ่มมนุษย์นี้ว่าซากมนุษย์ไพรเมท ซากมนุษย์ไพรเมทเป็นซากของมนุษย์ที่เราเชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่เมื่อก่อนเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เป็นอีกหนึ่งตระกูลของสายพันธุ์มนุษย์ที่เกิดขึ้นในในโลกของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นการเจอเครื่องประดับ การเจอโครงกระดูกมนุษย์ไพรเมทนะคะ ก็เป็นภาพสะท้อนที่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นถิ่นที่อยู่เดิมของคนในประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อเข้าไปในถ้ำสองอย่างเจอแล้วยังไม่พอค่ะ ที่จังหวัดกระบี่เรายังเจอเครื่องปั้นดินเผา ภาชนะดินเผารวมถึงภาพเขียนสีที่ตะกี้เราพูดไปแล้วก็คือมิสเตอร์อ่าวลึกนะคะ ที่มีการจัดแสดงโชว์ แล้วก็มีเรื่องของเรือโบราณ ซึ่งมีการขุดเจออยู่ใต้คลองท่อมนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ทั้งหมดก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สะท้อนความเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่ได้ถ้าเรื่อยมาจนถึงใกล้ๆยุคปัจจุบันในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เราก็จะนึกถึงว่าพื้นที่บริเวณแถวนี้ในสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง จนถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะคะ มีความเชื่อในการเดินทางไปมาระหว่างคนจังหวัดนครศรีธรรมราชและคน จังหวัดกระบี่ คนสองจังหวัดเกี่ยวข้องได้อย่างไร ถ้าเราดูในแผนที่คนสองจังหวัดนี้จะอยู่ติดกันเลย แต่ว่านครศรีธรรมราชจะอยู่ทางฝั่งอ่าวไทย ส่วนกระบี่จะอยู่ทางฝั่งอันดามัน สองฝั่งนี้สองคนนี้สองกลุ่มนี้เชื่อมโยงกันได้อย่างไร เหตุผลที่เชื่อมโยงได้ก่อนหน้านี้เราพูดไปแล้วหนึ่งอำเภอนะคะ ก็คืออำเภอลำทับ อำเภอลำทับเป็นพื้นที่ติดกันระหว่างจังหวัดกระบี่และจังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมเชื่อว่าอำเภอลำทับแถวนี้ล่ะค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีการเจอช้างจำนวนมาก จนทำให้คนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางมาจับช้างเพื่อส่งขายต่างชาติ โดยที่ในอดีตชาติที่นิยมซื้อ ช้างกลับไปก็คือประเทศอินเดียนะคะ การเดินทางข้ามมาของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะมาอยู่ในจังหวัดกระบี่ จึงมีผลทำให้ เกิดการตั้งเป็นชุมชนเกิดขึ้นนะคะ เกิดการตั้งเป็นชุมชนของคน เกิดการสร้างพเนียดคล้องช้างก็คือคอกช้าง เพื่อหลังจากที่จับได้ก่อนจะส่งขายไปยังอินเดียนะคะ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นภาพหนึ่งภาพ ถ้ามีคนจำภาพได้ จะเป็นภาพหนึ่งภาพที่จะมีคนหนึ่งคนยื่นมือไปจับงวงช้างนะคะ ช้าง หนึ่งเชือกที่กำลังพูดถึงกับคนหนึ่งคนที่กำลังพูดถึงก็คือภาพที่เวลาทุกคนไปไหนก็จะมีการติดอยู่ข้างฝาผนังบ้านก็คือช้างพระเศวตอดุลยเดชพาหน เป็นช้างในรัชกาลที่เก้าหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกนาถนะคะ เป็นช้างที่เคยเจอที่อำเภอลำทับแล้วนำไปทูลเกล้าถวายรัชกาลที่เก้าเป็นช้างในสมัยเดียวกับของที่พระองค์ขึ้นครองราชย์อันนี้เป็นภาพสะท้อนอีกหนึ่งอย่างว่าช้างเจอมากในจังหวัดกระบี่ แล้วก็ได้นำทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์จนเชื่อว่าเป็นช้างคู่บารมีนะคะ นอกจากช้างที่เป็นเชือกตัวเป็นๆแล้วถ้าเราไปจังหวัดกระบี่เสาไฟค่ะเสาไฟในจังหวัดกระบี่บนยอดเสาไฟก็จะมีช้างเยอะแยะมากมายซึ่งช้างเหล่านั้นก็มีความเชื่อว่าเป็นช้างคู่บารมีจึงนำมาสู่การสร้างเป็นช้างที่ปรากฏชัดในในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะคะหนึ่งขออนุญาตพูดถึงเรื่องสัตว์ที่เจอในจังหวัดกระบี่ถ้าไปกระบี่ไม่รู้เคยสังเกตไหมว่าพื้นที่ถนนเนี่ยจะมีการนำสัตว์หลายๆชนิดมาทำเป็น สัญลักษณ์บนเสาไฟฟ้านะคะเช่นมีช้างมีเรื่องของนกอินทรีนะคะพอนกอินทรีนี่การมีนกการที่การที่ที่ไหนมีนกอินทรีนั้นเป็นภาพสะท้อนว่าที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากมีสัตว์อยู่หนึ่งชนิดด้วยนะคะอยู่บริเวณหน้าปั๊มเชลอันนั้นคือเสือเขี้ยวดาบดูแล้วคล้ายๆปลาโลมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าจะมีเขี้ยวลากยาวลงมาเสือเขี้ยวดาบเป็นชื่อที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นเพราะเป็นสัตว์ที่เจอแค่ที่จังหวัดกระบี่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะเป็นสัตว์ที่ถ้าปัจจุบันนี้ก็คงจะต้องเป็นสัตว์สงวนเพื่อที่จะต้องรักษาเอาไว้อีกหนึ่งอย่างที่เจอบนเสาไฟก็คือ มนุษย์โบราณ หลายๆคนจะเรียกว่าลิงลิงลิง ลิงที่ว่าก็คือลิงที่ถือผู้ถือไฟเขียวไฟแดงอยู่นะคะ อันนั้นคือมนุษย์โบราณ นี่ก็เป็นภาพสะท้อนของซากมนุษย์ไพรเมทที่เราพูดคุยกัน เห็นไหมคะ หลายๆอย่างของจังหวัดกระบี่ที่เจอเอามาทำเป็นรูปธรรมเพื่อให้คนได้เห็น อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ ย้อนกลับมาเรื่องของการจับช้าง สร้างเป็นพเนียดคลองช้าง เกิดเป็นชุมชน แล้วก็ส่งขายให้กับอินเดีย การกระทำเหล่านี้นำมาสู่รายได้เข้าสู่จังหวัดกระบี่ จนทำให้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่นะคะ เริ่มที่จะให้มีการสร้างคนเกิดขึ้น เจ้าเมืองอย่างพระปลัดเมืองนครศรีธรรมราชก็เดินทางมา แล้วก็ทูลเกล้าขอยกฐานะเมืองปกาไสยตะกี้กล่าวไปแล้วนะคะ ให้เป็นเมืองที่เป็นพื้นที่ถ้าว่าไปแล้วคล้ายๆ เป็นพื้นที่ หลวงหรือเป็นเมืองหลวงของจังหวัดกระบี่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้โปรดเกล้าจนถึงในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์ก็เลยเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนชื่อแล้วก็ตั้งชื่ออำเภอในระยะแรกประกอบด้วยสี่อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอปากลาว อำเภอคลองพล อำเภอเกาะลันตา และอำเภอกระบี่นะคะ ภายหลังแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงส่งให้พระยารัศดานุประดิษฐ์หรือคอซิมบี้นะคะ มาดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต และมีพระยาอุตรกิจพิจารณ์เป็นผู้ว่าราชการเมืองกระบี่ คอยดูแลเมืองกระบี่ แล้วก็ย้ายเมืองจากเมืองปกาไสยมาอยู่ที่ตำบลปากน้ำหรืออำเภอเมืองที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ การย้ายมาครั้งนี้ทำให้เกิดการขยายความเป็นอำเภอของจังหวัดกระบี่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมสี่อำเภอ ยกจำนวนขึ้นเป็นแปดอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอปลายพญา อำเภออ่าวลึก อำเภอเขาพนม อำเภอเมืองกระบี่ อำเภอคลองท่อม อำเภอเกาะลันตา อำเภอลำทับ และอำเภอเหนือคลอง ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เป็นความน่าสนใจของความเป็นประวัติศาสตร์ในจังหวัดกระบี่นะคะ